ครับ สวัสดีครับ ผมทองแดงวุฒิเสลา ปัจจุบันก็ยังทำงานประจำอยู่นะครับ สาเหตุที่ เข้ามาจากเข้ามารู้จักกับธุรกิจฟ้าหลวง เนื่องจากตัวเองมีปัญหาสุขภาพนะครับ ก็คือ เป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารระยะที่สาม เมื่อได้รักษาตัวแล้ว แล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ของฟ้าหลวง ปรากฏว่า สุขภาพแข็งแรงขึ้น จนถือว่าทุกวันนี้ก็หายเป็นปกติ จึงมีความประทับใจในผลิตภัณฑ์ของฟ้าหลวงนะครับ แล้วก็ ทำให้เกิดรายได้อีกช่องทางหนึ่ง ซึ่ง เป็นรายได้ที่เราไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นจากการที่เรา ทานผลิตภัณฑ์ดี แล้วก็บอกต่อนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็สามารถที่จะเข้ามาดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองเหมือนกับผมได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นรายได้เสริมอีก รายได้อีกช่องทางหนึ่งครับ ขอบคุณครับ